สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเวียนอูนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่คุณอีกนะคะ คุณเจมส์ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
คุณเจมส์เป็นดีไซเนอร์ของบริษัทเรานะคะ วันนี้เนี่ยเรามาที่โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์
อืม
เพื่อที่จะมาตรวจเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราต้องดูอะไรบ้างในการตรวจเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมาตรวจเลยเนี่ยก็คือโซฟาของเราเนี่ยได้สัดส่วนไหมตามสเกลไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณเจมส์มาทดลองนั่งไปแล้วเนอะรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ในปกติที่เวลาเรามาทดลองนั่งโซฟานะคะเราเราจะดูว่าสัดส่วนของเบาะเนี่ยมันหนาไปหรือว่าแข็งไปหรือว่านุ่มเกินไป เราต้องมาดูวิธีการปรับเบาะลูกค้าบางท่านเนี่ยต้องการแบบอ่อนนุ่มธรรมดา ลูกค้าบางคนต้องการความแข็งขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะแบบว่ารองรับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเบาะตัวหมอนอิงนี้คือก็สามารถถอดซักได้ค่ะเพื่อทำความสะอาดในอนาคตด้วย
อ่าเดี๋ยวเราลองก็มาดูสเกลของเก้าอี้โต๊ะทานข้าวกันค่ะ
อ่ะคุณอูนลองนั่งเลยค่ะ
อันนี้มันเตี้ยไปหรือเปล่าคุณเจมส์
ไม่เตี้ยค่ะอันนี้เสริมเสริมเบาะขึ้นมาแล้ว เนื่องจากว่าจะมาตรวจครั้งก่อนเนี่ยเบาะค่อนข้างที่จะฟีบนิดนึงเจมก็เลยให้ทางโรงงานเขาเสริมเบาะขึ้นมาเพื่อจะหนุนให้ให้ก้นอ่ะลอยขึ้นหน่อยค่ะขาเป็นโครงไม้เนื้อแข็งข้างเออข้างล่างตัวใต้เบาะก็เสริมโครงไม้ด้วยข้างล่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ และในส่วนของข้อที่สองนะคะ เราก็จะมาดูว่าในการเชื่อมงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้ขาเตียงต่างๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีการเชื่อมงานที่ไม่เรียบร้อยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ตัวขาโต๊ะตัวนี้นะคะ จะเป็นโครงเหล็กทำสี powder coat ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ครั้งก่อนที่มาตรวจงานเนี่ยเจมก็คอมเมนต์ให้มีการแก้ไขแล้ว
อ่า
ตอนนี้เหลือในในส่วนของขั้นตอนการเก็บงานรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ตัวฐานนะคะ ระหว่างตัวสตูนะคะ ระหว่างผ้าบุกับสแตนเลสนะคะ ทางโรงงานจบงานเรียบร้อยนะคะ
ข้อที่สามของเราเนี่ยนะคะก็คือ
อืม
material material ที่เราสเปคไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าหิน ไม้ สีต่างๆนะคะ จะต้องถูกตามที่เราสเปค
อืม งาน material ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการสั่งทำเนี่ย เรามีการประชุมแบบกับทางโรงงานว่าจะมีแบบเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนบ้าง
อ่ะ
แล้วเราก็จะทำการนำ material ค่ะ เอามายืนยันกับทางโรงงานอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ
ค่ะ
confirm ว่าตัว material เนี้ยตรงตามแบบทุกอย่างค่ะ
ลองมาดูว่าอันนี้ใช้หินถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หินอ่อนถูกต้องค่ะ ตัวนี้เป็นหินอ่อน white Arabicado ค่ะ ตัวนี้
อ่าไว้
สลับสวยงามค่ะ
เป็นลายหินอ่อนที่ทางลูกค้าเนี่ยชอบนะคะ ดังนั้นเราก็เลยสเปคตัวนี้คุณเจมส์ก็มีการคัดเลือกสแลบหินเองนะคะ
อืม
ก่อนที่ให้ตัดลงไปตามเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการนะคะ
อืม ค่ะ จะบอกว่าหินอ่อนที่เนี่ยค่ะ ทางดีไซเนอร์เนี่ย เราจะไปคัดเองที่โรงงานเลย
แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ก็คือดูการเย็บตะเข็บรอบตัวเฟอร์นิเจอร์ ก็อย่างอันเนี้ยก็มาดูว่ารอยตะเข็บเนี่ยเรียบตรงไหม
ค่ะ
เพราะว่าบางที่บางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอที่มันเป็นแบบย่นย่นหรือว่าไง
อืม อืม ใช่ค่ะคือตะเข็บที่ย่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ฟองน้ำยัดไม่เต็ม มันเลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างตัวฟองน้ำเนี่ยเยอะเยอะมากอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตะเข็บ
ค่ะ
ถ้าเย็บตะเข็บไม่ดี มันทำให้เห็นขอบพวกเส้นด้ายต่างๆออกมา มันทำให้จบงานไม่เรียบร้อยนะคะหนึ่งที่เราดูงานเย็บตะเข็บเนี่ยเพราะว่าการหุ้มเนี่ยมันต้องการดึงผ้า พอการที่เราดึงผ้าปุ๊บมันทำให้เกิดแรงกระชากของผ้า มันทำให้เป็นผ้าเนี่ยในสัดส่วนของมันเนี่ยจะมีความตึงและความไม่ตึง ก็ขึ้นอยู่กับว่าการเย็บของโรงงานค่ะ
ข้อที่ห้านะคะ ก็คือการตรวจสอบโครงสร้างนะคะ
อ่า
ของใต้ที่นั่ง ใต้เตียง ใต้โต๊ะ ใต้โซฟาต่างๆนะคะ
อืม
ว่าเขาได้ใช้โครงไม้หรือเขาได้ใช้
เสริมความแข็งแรง
เสริมความแข็งแรงได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ
ตัวโต๊ะนี่นะคะพี่อูนตามแบบแล้วค่ะจะเป็นในส่วนของ top หินตัวเกรเอมโพลาโดนะคะบางที่อะค่ะคือบางทีเขาทำแค่ขาแล้วก็เอา
ใช่
top หินวางเลย
อ่าไม่ได้ไม่ดี
แต่ทีเนี้ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้ทางเราก็จะเสริมในส่วนของตัวไม้อัดเข้าไปเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของหินเพราะว่าหินค่อนข้างมีความหนักมากนะคะเวลาที่ลูกค้านั่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วบางทีลูกค้ามีการเท้าเท้าแขนลงแรงกดจากลูกค้าเนี่ยจะส่งผลต่อตัว
ค่ะ ค่ะ
material ด้วยทีเนี้ยถ้าเรามีการรองมาแล้วจะเสริมให้ตัว
อืม
หินอ่อนเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
หินอ่อนเนี่ยนะคะ ก็จะมีการตีขอบไม้เพื่อที่จะให้เข้าเข้ามุมพอดีกับกับตัวโต๊ะเนาะ
ค่ะ
ทำให้เหมือนตัวหินเนี่ยก็ไม่ได้ขยับไปจากโต๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูเก้าอี้ค่ะเหตุผลเนี่ยที่เขายังไม่ได้ปิดนะนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่เขาให้ดูว่าเฮ้ยเขาใช้เป็นโครงไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งค่อนแข็งแรงจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาถึงในส่วนของเตียงนอนนะคะ
อืม
ภายใต้เตียงนอนก็คือใต้ฟูก
ค่ะ
ใต้ฟูกเนี่ยก็จะต้องมีการวางโครงไม้คนนี้คุณเจมส์สเปคเป็นโครงไม้ที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยแล้วก็แข็งแรงมากแล้วก็ยังจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
top ด้วยแผ่นไม้อัด
ไม้อัดหนาประมาณสิบมิล
หนาสิบมิลคือขอโทษนะคะหนักมากเมื่อกี้พยายามยกออกแล้วหนักมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ หนา <laughs> ค่ะเหตุผลที่สเปคเป็นโครงไม้เนื้อแข็งเพราะว่าการใช้งานในอนาคตนะคะมันจะมีระยะเวลายาวนานขึ้น
ค่ะ มาถึงในส่วนของข้อที่ หก นะคะ จะเป็นการตรวจ fitting ก็คือไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักหรือว่าตู้นะคะอ่าเดี๋ยวดึงข้างล่างนะคะ
อือฮึ
ยังไม่ต้องปิดข้างล่างเราก็จะต้องเดินดึงอันนี้อ่าไม่ชนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เราไม่ได้เป็นสเปคเป็น soft close เพราะว่าตัวโต๊ะข้างเตียงอันเนี้ยเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างเล็ก
ลิ้นชัก soft close อะค่ะถามว่าใช้ดีไหมก็ดีแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของกรณีที่ลิ้นชักที่มีขนาดแคบเล็กๆมากเลยค่ะตัว
ใช่
soft close อาจจะไม่ได้เหมาะ
นี่ก็จะเป็นประมาณมาตรฐานในการตรวจสอบของการตรวจสอบเฟอร์นิเจอร์เนอะแล้วคุณเจมมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อืม ขอเสริมนิดนึงนะคะในเรื่องของคุณภาพของการผลิตในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ของ 3BS เนี่ยค่ะเราค่อนข้างที่จะมีโรงงานที่มีผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเฟอร์นิเจอร์โดยตรงนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจกับลูกค้าค่ะคือทางเรามีการตรวจเฟอร์นิเจอร์ค่ะสามถึงสี่รอบนะคะพี่อูนแล้วก็จะมีการ คิว ซี ที่ที่โรงงานไปส่งที่หน้างานก็ คิว ซี อีกรอบนึงอีกนะคะ
ใช่ขอบคุณคุณเจมมากเลยนะคะ วันนี้พาอูนนะคะ
อืม
มาตรวจเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ เราสองคนก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งรัวๆๆๆๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ